สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนนะครับในการเปิดตัว Metric Overlay นะครับซึ่งให้โชว์ค่าต่างๆใน PC เช่น CPU ใช้ไปเท่าไหร่นะครับ RAM ใช้เครื่องไปเท่าไหร่ ระหว่างคุณเล่นเกม การ์ดจอเท่าไหร่ ใช้ไปเท่าไหร่ clock run อยู่เท่าไหร่ กินไฟเท่าไหร่ ความร้อนเท่าไหร่ ซึ่งมันจะเหมือนกับใช้โปรแกรม MSI Afterburner นะครับ แต่ว่าโปรแกรม MSI Afterburner เนี่ยมันต้องใช้ควบคู่กับ Rivatuner Static Server แต่นี่มาบอกอีกวิธีหนึ่ง ซึ่ง หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าถ้าใช้การ์ดจอ AMD นะครับ มันจะรวมมาอยู่แล้ว แต่ว่าการที่คุณจะเปิดใช้ได้คุณต้องลงติดตั้งแบบ full install นะครับ ติดตั้งแบบเต็มเท่านั้น ลงแบบ minimal หรือว่า driver only จะใช้ไม่ได้นะครับ ถามว่ามันคืออะไร เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ มุมขวาด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือเหมือน MSI Afterburner แหละ แต่มันก็จะปรับลูกเล่นในต่างๆนะผมใช้เปิดให้ดูว่าเป็นยังไง ทีนี้ไม่ว่าจะไม่เพียงแค่ AMD นะครับ NVIDIA หรือว่า Intel หรือว่า Intel Arc เนี่ยครับ ตัว driver ของเขาถ้าลงมาเต็ม full เนี่ย มันก็มีลูกเล่นลักษณะอย่างนี้คล้ายคล้ายคล้ายเคียงกัน แต่ว่ามันอาจจะมีความต่างคือ ของค่ายหนึ่งบาง คำสั่งหรือว่าการโชว์อะไรอาจจะไม่ขึ้น อีกอะไรอาจจะไม่ขึ้น เช่น อีกค่ายหนึ่ง CPU ใช้อาจจะไม่ขึ้น อาจจะโชว์ความร้อนไม่ได้ บางจุดอะไรอย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่ แต่ว่าทั้ง 3 ค่ายมีเหมือนกัน ณ วันนี้ผมพูดของ AMD เท่านั้นนะครับ ผมจะปิดไปก่อน ถามว่า เปิดใช้ยังไง ก็คุณก็ลง driver AMD ปกติครับตัว full แล้วคุณก็มาเนี่ยครับเข้า แต่นี้ผมเป็นตัวลงไปตัว Pro นะ แต่ว่าถ้าเป็น Adrenalin สีแดงก็สีแดงปกติไม่มีอะไรครับ ไม่แตกต่างกัน เข้ามา สมมุติ คุณก็จะเจอหน้า home ใช่ไหมครับ หน้าแรก ถามว่าเข้ามาที่ตรงไหน เข้ามาที่ performance ครับ เข้ามาที่แถบ Metric นี่เป็นแถบ tuning เนาะ เวลาเรา overclock ให้เราเข้ามาที่แถบ Metric นี่ครับ แล้วเรามาเซตตรงนี้ให้มัน tracking ให้ติดตามอะไร นะครับ ตรงนี้ เราก็เล่นได้ว่า 2 นี้ผมแนะนำว่าอย่าไปยุ่งกับมัน อันนี้คือ Metric Profile เราอาจจะเลือกเป็น Basic นะครับ มันก็จะโชว์ค่าด้านซ้าย อันนี้ก็โชว์แค่ FPS GPU อะไรอย่างนี้ เปอร์เซ็นต์ใช้ CPU เปอร์เซ็นต์ใช้ GPU Intermediate คือปานกลาง ก็อาจจะโชว์อะไรเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ นี่ใช้ Frame Rate Frame Time เปอร์เซ็นต์ 99 FPS อะไรอย่างนี้ ถ้าเป็น Advanced ก็คือจะโชว์เยอะขึ้นมาอีกนะครับ คุณก็เลื่อนดูได้จะโชว์ขึ้น แต่ทีนี้ มันก็มีโหมด Custom ก็คือเนี่ย คุณก็สามารถปิดโชว์อะไรต่างๆ ได้ตามใจคุณเลยว่าจะโชว์ไม่นู่นไม่โชว์นี่ นะครับ ซึ่ง เช่น FPS เนี่ยครับเราก็กดตรงนี้มันจะซับลงไปอีก ทางนี้คือมันจะโชว์ all นะครับ ถ้า FPS คุณไม่เอาอะไรคุณก็ติ๊กออกได้ อย่างเช่นอันนี้ไม่เอาไม่เอา เอา frame time average เอาไหมไม่เอา เอาแค่ frame rate กับ frame time ก็พอ มันก็อยู่แค่นี้ก็ได้นะครับ คุณก็ custom อย่างตามชื่อเลย custom คุณจะ custom อะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่น GPU เนี่ย เปอร์เซ็นต์ใช้ GPU GPU clock กินไฟทั้งหมดของบอร์ดนะครับ GPU temp hotspot เท่าไหร่นะครับ Memory นะครับใช้ไปเท่าไหร่ Memory clock เท่าไหร่นะปัจจุบัน CPU แต่อันนี้ CPU มีอยู่แค่เปอร์เซ็นต์ใช้ CPU เท่าไหร่ มันจะดูอุณหภูมิเรียลไทม์ของ CPU ไม่ได้นะครับ จากที่ผมบอกมันแล้วแต่ค่ายนะครับ บางค่ายก็อาจจะขาดอะไรบางส่วนไปนะครับ อันนี้ก็ดู System ได้นะครับ ว่าเมมใช้ไปเท่าไหร่ ก็ไปลองเล่นดูนะครับ ตรงนี้ ทีนี้มาอยู่ถึงแถบ Overlay นะครับ ตรงนี้ก็คืออันนี้คือหลักในการเปิดนี่เปิดปิดเองได้อัตโนมัติก็คือ manual เปิดปิดเองนะครับ ซึ่ง พอเราเปิดแล้วเนี่ยครับ เราก็สามารถมาเลือกตำแหน่งของกราฟที่มันได้โชว์ได้อย่างอันนี้ผมเลือกไว้ top right เราก็ปรับได้ไว้ top left ก็ได้ด้านซ้ายมันจะเปลี่ยนไปเห็นไหมครับ bottom left bottom right หรือว่า custom custom จะเป็น x y ครับ มันจะเลื่อนขึ้นลงซ้ายขวา เราก็มาเอาเอง size ต้องการขนาดใหญ่ขึ้นไหม เห็นไหมครับ เราเลือกได้ กราฟไซส์ก็ปรับให้มันใหญ่ขึ้นได้ เราปรับเองได้ครับ คอลัมน์ต้องการเป็น1คอลัมน์อย่างนี้ไหมหรือปรับเป็น2คอลัมน์5คอลัมน์ ปรับได้ transparency ก็คือความโปร่งใส ถ้าปรับไป100เนี่ยมันก็จะหายไปเลย แต่ว่าถ้าปรับเป็น70อะไรเงี้ยมันจะบางลงมา อันนี้แล้วแต่คนนะครับ ถ้าผมปรับเป็น0ก็คือมันก็บางหมดเลยอะไรเงี้ย อันนี้ผมปรับไปสักประมาณ50แล้วกัน ผมอาจจะปรับอันนี้ออก เพราะผมไม่ location ผมไม่ชอบ custom ผมชอบให้อยู่ด้านขวา แล้วก็คอลัมน์เนี่ยผมชอบแบบอันเดียวพอ แล้วก็ไซส์ผมไม่เอา ผมเอาเป็น default ก็คือเอาให้คุณผู้ชมเห็นนะคือสัก130แล้วกันนะครับ กราฟไซส์เอา100อันนี้คือ Matic Background Background ก็เลือกได้ว่าเป็นสีดำสีขาว หรือว่าไม่เติม มันก็จะโปร่งๆโล่งไปเลย ไม่เติมก็ดี หรือว่าเรา custom เอาเป็นสี RGB รหัสแม่สีมาใส่ก็ได้นะครับ ผมเลือกเป็นเดิมๆนะกัน Black ก็ได้ Matic Name Color ก็คือเป็นตัวค่าด้านขวาครับเราเลือกเป็นสี ด้านโทษครับด้านซ้ายอย่างเงี้ยเราจะเลือกได้ว่า อันนี้เป็นค่าต่างๆ magenta นะครับ หรือว่าอะไรนี่รู้สีเขียว อันนี้ Matic Wow ก็คือค่าก็คือด้านขวาที่มัน detect เจอ นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นนี่เปลี่ยนได้ ขาว นะครับ อันนี้แล้วแต่เลยว่าเราจะเอาสีอะไรนะครับ อย่างผมที่ผมชอบนะผมชอบเป็นสี เขียวๆอย่างนี้ เขียวทั้งคู่จะมองเห็นชัดดีนะครับ background ถ้าแบบคนแบบไม่ชอบสีดำแล้วก็แบบ no fill ก็ได้ แล้วก็ detect แค่นี้นะครับ transparency แล้วก็ถึงบอกคือเราปรับได้ นะครับ ทีนี้ผมขอปิดไปก่อน ทีนี้เวลามันก็มีฟังก์ชันอันนี้อีกครับว่า ถ้าเราเปิด Overlay เนี่ย มันจะมีฟังก์ชันนี้อยู่ Game Detection for Matic Overlay ซึ่งถ้าเราเปิดไว้เลยครับ เราเปิดแต่ไม่เปิดฟังก์ชันนี้นะ ไอ้ Overlay เนี่ย เราต้องมาเปิดปิดเอง เมื่อเราจะทำอะไรมันก็โชว์อยู่อย่างเงี้ย เปิดโปรแกรมอื่นมันก็โชว์อยู่ เราต้องมาปิดเอง แต่ทีนี้ ฟังก์ชัน Game Detection for Matic Overlay ก็คือถ้าไปเปิดปุ๊บ ไอเนี้ย มันจะหายไป Overlay มันจะเด้งมาต่อเมื่อคุณเปิดเกมขึ้นมา ซึ่งถ้าต้องเป็นเกมที่เขา support ด้วยนะ เดี๋ยวจะเปิดเกมให้ดูนะครับว่ามันจะเด้งขึ้นมาไหม ทีนี้ มีอีกอย่างที่คุณสมควรรู้ก็คือ มันมีบางอย่างถ้าเกมมันเด้งแล้วว่า หรือคุณต้องการเปิดปิดเอง มันมีshortcut hotkey ในการเปิดปิดอยู่ ดูตรงไหนครับ คุณมาที่นี่ ฟันเฟือง มาที่ hotkey ครับ นี่คือตรงนี้ต้องเป็นตัวคุมใหญ่นะครับ ต้อง use hotkey ต้องเปิดไว้อยู่ ซึ่ง default มันคือเปิดอยู่แหละ key คือตรงนี้ครับ toggle performance overlay มันคือ control shift แล้วก็บวกตัว O พร้อมกัน 3 ปุ่มนะครับ คือค่า default ของมันก็คือกดตรงนี้ control shift O อย่างอันนี้ถ้าผมกดก็คือ มันก็จะมา นี้ไม่มานะครับ แต่ว่าต้องเรากลับไปนี่ก่อน Matic เรามาที่ Matic แล้วก็มา overlay นี่อย่างนี้ เนี่ยถ้าผมกด Control Shift O มันก็จะปิดไปเห็นไหม เออเล่นตรงนี้ อันนี้แล้วแต่สะดวกว่าเราจะใช้ฟังก์ชันนี้ไหม สมมติ ถ้าผมจะเปิดเกม ผมใช้เป็นเกมนี้เกมแมวเหมียว เนี่ยมันจะ detect เกมมันจะ detect เองเห็นไหมครับ ผมเปิดไม่จอเต็มเกมไม่เต็มจอนะ เพื่อจะได้เห็นว่าโอเคแล้วเปิดเกม ไอเนี้ยมันจะเด้งขึ้นมานะครับ โอเค ประมาณนี้ เนี่ย ถ้าเรา set เป็น full screen เราก็จะเห็นประมาณนี้ เออเราก็ไปปรับขนาด ที่ผมปรับให้ดูเมื่อกี้ครับ เป็นปรับสีปรับขนาดตำแหน่ง คอลัมน์ความใหญ่อะไรกี่เปอร์เซ็นต์เท่ากี่สเกลเท่าไหร่คุณก็ไปปรับได้เลยนะครับ ซึ่งก็ สะดวกดีนะผมว่าเพราะว่า เราไม่ต้อง มาหนักเครื่องครับถ้าปิดเกมเนี่ยมันก็จะหายไปเอง ถ้าเราเซตเป็นแบบ Game Detection for Matrix Overlay นะครับ ก็โอเคนะ หรือคุณจะปิดไป แล้วคุณ manual Control Shift O ปิดเปิดเปิดปิดเองระหว่าง ก็ได้นี่แล้วแต่ว่าต้องการยังไง ต้องไปลองเล่นเอานะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้ข้อดีก็คือ คุณไม่ต้องลงAfterburner นะครับ แล้วก็ Riva Tuner เพื่อซ้ำสองไปอีก เพราะบางคนเนี่ย อาจจะแบบ tuning ไง ใช้ AMD Tuning มันอาจจะไปตีกับ Afterburner ก็แล้วแต่ เพราะ Afterburner มันก็มีความไม่แน่นอนอยู่ว่าอนาคตเขาจะอัปเดตเพิ่มไหม มันเนื่องจากคนพัฒนาเขาเป็นคนยูเครนเนาะ ใครติดตามข่าวก็ทราบอยู่ว่า มันก็มีประเด็นอยู่แหละ นี่ผมมาเสนอทางเลือกแล้วกันว่า โอเค ให้คุณรู้ว่า เฮ้ย มันมีอย่างนี้อยู่นะ ถ้าสนใจก็ไปลองใช้ดูก็ได้ แต่อย่างที่บอกว่าบางเกมเนี่ย มันไม่ support แล้ว อย่างเช่น Battlefield Season 6อะครับเขาปรับตัวโปรแกรมโกง detect ตัวโกงใหม่ ก็คือเขาจะไม่ให้ใช้ third party overlay ของ MSI Afterburner แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นของ AMD นะครับ ยังใช้ได้อยู่ Counter Strike 2 ก็เหมือนกันนะครับ ที่อัปเดตมาเป็น Source 2 ตัวเนี้ยใช้ได้ แต่ว่าตัว Afterburner ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ที่ใช้การ์ดจอ AMD นะครับ แต่อย่างที่ผมบอก NVIDIA นะครับการ์ดจอ NVIDIA ก็มีโปรแกรมลงโปรแกรม driver ก็จะมีการใช้งานลักษณะนี้เช่นเดียวกัน Intel ก็มีครับ ก็ไปเรียนรู้กันนะครับว่าใช้ยังไง แต่ณวันนี้ผมเสนอ AMD ก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับหวังว่ามีประโยชน์ครับ สวัสดีครับ